สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเจอกันประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จูจี้จุกจิกกับพวกแกนะผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลยนะ แฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งกันฉันด้วยไหลอดอ้าวก็ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันสงกรานต์แบบนี้อวยพรพวกแกก่อนเลยต้นคลิปแบบนี้สุขสันต์วันสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ไทยนะจ๊ะใครเดินทางกลับบ้านขอให้ปลอดภัยนะใครที่อยู่กรุงเทพก็เล่นน้ำกันอย่างระมัดระวังกันแล้วกันระวังอุบัติเหตุไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะเมาไม่ขับย้ำตรงนี้เลยเมาไม่ขับนะจ๊ะถ้าจะดื่มอย่าไปขับนะเพราะเวลาขับรถแล้วดื่มเหล้าเนี่ยอันตรายมากๆเลยเหล้ามันจะหกเออเดี๋ยวเลอะเบาะยิ่งเป็นเบาะผ้านะโอ้ยกลิ่นติดแล้วซักยากด้วย ไม่ใช่อย่างนั้นเป็นห่วงนะเพราะว่าเมาไม่ขับเนี่ยดีที่สุดอยากจะดื่มอยู่กับที่ถ้าอยากจะขับรถอย่าดื่มเพราะเดี๋ยวมันเป็นอันตรายไปอุบัติเหตุไปเดือดร้อนคนอื่นเขาไม่ดีนะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็ขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยแบบนี้กันแล้วกันนะเอาฝากไว้ด้วยเช่นเคยนะจ๊ะกับทัวร์ดูบอลกับเจ๊ดำนั้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทรวมวีซ่าเร่งด่วนและเพราะจะเดินทางกันวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด เมษายนนี้นะจ๊ะสองนัดนะไบรตันโฮฟเบียนดวลกับแมนยูไนเต็ดในรอบรองชนะเลิศเอฟเอคัพแล้วก็แมนซิตี้ตัดสินแชมป์พรีเมียร์ลีกกับอาร์เซนอลที่เอติฮัดสองเกมนี้โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย ศูนย์ แปด ห้า เก้า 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 หก ห้า เก้า สอง นั่นเองนะจ๊ะโทรไปได้เลยนะไปดูบอลกับเจ๊ดำสนุกแน่นอนควิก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 เอาไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่ก็เมื่อคืนนี้ก็เลยก็แล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มที่ฟุตบอลของคุณป้าคนโตฟุตบอลตัวโก โตโกนะจ๊ะเมื่อคืนนะไซมัสซี่นะก็แพ้คาร่าไป ศูนย์สอง พรีเมียร์ลีกของเคนหมวย เคนยานะจ๊ะเมื่อคืนนะคาริโอบังกีชาร์กนะเปิดบ้านแพ้ทางด้านของโฮมบอยส์ไป หนึ่งสาม อยู่นี่มาต่อกันที่ฟุตบอลอินเดียนะจ๊ะลีกสำรองยักษ์หน้าแล้วก็ยักษ์เอวนะนะจ๊ะเมื่อคืนมุมตึก มุมไบซิตี้ทีมสำรองเปิดบ้านแพ้ดาวทาวฮีโร่ไป ศูนย์สอง นายจ๋ายักษ์หน้าแล้วก็ยักษ์เอวปิดท้ายกันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแปดทีมสุดท้ายนัดแรกนะจ๊ะอีกสองคู่เมื่อคืนนะจ๊ะ เอ ซี มิลานก็ชนะนาโปลีไปหนึ่งต่อศูนย์อีกหนึ่งคู่นะราชาชุดขาวเรอัลมาดริดเต้ยของถ้วยนี้ก็ถล่มเอาชนะฐานอากาศขาดแต้มเชลซีไปสองต่อศูนย์สบายหรือสะดือโบเลยจ้าเอานั่นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนทีนี้มาดูข่าวคราวในการฟุตบอลกันบ้างนะพวกแกนะไปเริ่มกันที่หลังเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนก่อนนู้นนะที่แมนซิตี้เปิดเอติฮัดสเตเดียมเอาชนะพี่เสือบาเยิร์นมิวนิกไปสบายๆสามต่อศูนย์โอเคละรูปเกมสูสีบาเยิร์นก็เล่นดีซิตี้เสือกเล่นดีกว่าและอัดไปถึงสามเมล็ดเด็ดดวงใจเนี่ยนะจบเกมบิลสื่อดังของเยอรมันเนี่ยเขารายงานออกมาเลยว่านัดเดทแห่งเซเนกัลอย่างซาดิโอมาเน่เนี่ยนะมีการกระทบกระทั่งทะเลาะเบาะแว้งมีปากเสียงกับเลอรอยซาเน่ปีกทีมชาติเยอรมันของบาเยิร์นมิวนิกเพื่อนร่วมทีมด้วยกันเองแล้วก็ชกปากกันเองซะอย่างนั้นเออในห้องแต่งตัวหลังจบเกมที่แพ้ซิตี้ศูนย์ต่อสามนะโดยบิลเนี่ยเขาบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยนะมันมีปัญหาเกิดตั้งแต่ในสนามแล้วมาเน่เนี่ยนะวิ่งเพื่อจะรับบอลยาวแบบเฮ้ยโยนมาโยนมาอะไรแบบเร่งอะไรแบบนี้แต่ซาเน่บอกเฮ้ยมึงลงมาเล่นเชื่อมเชื่อมกันไป give and go ให้แล้วไปอะไรแบบนี้สุดท้ายเนี่ยนะก็เลยเข้าไปต่อว่าซาดิโอมาเน่เสียหายในเกมแล้วก็มีช่วงแบบเถียงกันอ่ะเราก็เห็นภาพอยู่ในสนามว่าคิดว่าคงเป็นอารมณ์ในเกมที่ไหนได้จบเกมปั๊บไม่จบจ้ะมาเน่เดินเข้าห้องแต่งตัวเจอซาเน่ปั๊บเถียงกันเสียงดังสุดท้ายชกเปี้ยงเข้าไปที่ปากของซาเน่เลือดกบปากเลยนะจนเพื่อนๆต้องแยกซาเน่ออกจากห้องแต่งตัวไปเนี่ยนะก็กลัวเหตุการณ์จะปลายบาน <laughs> จะบานปลายนั่นเองนะและสกายเยอรมนีก็เสริมด้วยเรื่องนี้นะบอกว่าเป็นเรื่องจริงเออเขาบอกว่าต่อยกันจริงชกกันจริงมีปัญหากันจริงๆนะแต่บาเยิร์นเนี่ยก็ยังไม่ให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมมาว่าจะลงโทษมาเน่หรือซาเน่อะไรยังไงแบบนี้นะแต่เขาว่ามีปัญหากันจริงๆนั่นแปลว่าแคมป์พี่เสือเนี่ยมันมีปัญหามาก่อนนั่นนี้ตั้งแต่ยูเลียนนาโกสมันจะออกนะจนถึงปัจจุบันเปลี่ยนเป็นโทมัสทูเคิลก็ยังแก้ไขสปิริตในทีมยังไม่ค่อยได้นั่นเองเอาเดี๋ยวไว้จะนำติดตามมาให้เซาซีให้ฟังกันแล้วกันว่าจะจบยังไงสำหรับเรื่องนี้แต่ชกปากกันเลยจ้าเอาผู้แพ้ผ่านไปมาดูผู้ชนะอย่างกุนซือโรคจิตเป๊ป กวาร์ดิโอลาของเรือรบสีฟ้าแมนซิตี้กันบ้างกุมความได้เปรียบสามประตูต่อศูนย์เลยนะต่อพี่เสือบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยนะเป๊ปยอมรับเลยโอ้โหเขานี่นะเป็นโค้ชที่โชคดีที่มีนักเตะในสังกัดใน control เนี่ยดีทุกคนเลยและหนึ่งคนที่เขาบอกว่าเขาโชคดีมากที่ได้เป็นโค้ชให้กับคนนี้นั่นคือแบร์นาร์โดซิลวานั่นเองกองกลางทีมชาติโปรตุเกสที่แม่งเล่นหลายตำแหน่งเหลือเกินฤดูกาลนี้ปีกขวาก็เล่นแล้วปีกซ้ายก็เล่นแล้วนะ playmaker ก็เล่นแล้วกองกลางตัวรับก็เล่นแล้วหลังๆเล่นวิงแบ็กด้วยบ้าบอคอแตกนะโดยเป๊ปเนี่ยบอกแบบนี้ว่าเออแบร์นาร์โดเล่นในทุกตำแหน่งเลยมันเก่งมากเลยไม่รู้เป็นไรเข้าใจเกมหมดเลยบอกแค่ไม่กี่คำรู้เรื่องเลยแท็กติกจะทะลุปุโป่งเลยดีมากเลยทั้งมีบอลและไม่บอลอยู่กับตัวเนี่ยนะเอาเป็นว่านะอองฟาโซเดวิสจะเก่งมากแต่แบร์นาร์โดซิลวาก็เอาอยู่เลยอ่านตำแหน่งได้ดีอ่านเกมได้ดีเล่นครบเครื่องมากทั้งรุกทั้งรับเลยนะสำคัญมากเกมแบบนี้ต้องมีนักเตะอย่างแบร์นาร์โดอยู่นะตอนนี้แบร์นาร์โดเก่งกว่าเมื่อก่อนเยอะมากเลยเป็นนักเตะที่พูดไม่กี่คำก็เข้าใจเป๊ปแล้วเพราะนั้นเนี่ยนะเป๊ปบอกเลยเป๊ปโชคดีมากนะที่ได้เป็นโค้ชให้กับบาเยิร์นบาซ่านะและตอนนี้เป๊ปเป็นโค้ชกับแมนซิตี้เป๊ปโชคดีมากที่มีแบร์นาร์โดอยู่ในทีมและได้สอนเขาในแท็กติกของเป๊ปนี่คือนักเตะที่โคตรจะเก่งและวิเศษสุดๆไปเลยก็จะดำก็เห็นด้วยนะเก่งมากแบร์นาร์โดซิลวานะสุดๆจริงๆนะเอาไปดูกันที่เดอะฟ้าลั่นอย่างเออร์ลิงเบราท์ฮาลันด์กันบ้างล่าสุดสร้างสถิติใหม่แล้วนะจ๊ะในวัยแค่ยี่สิบสองขวบนะสำหรับดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์ของแมนซิตี้นะหลังจากยิงประตูเนี่ยนะรวมในทุกรายการต่อหนึ่งฤดูกาลเนี่ยมากที่สุดจากลีกอังกฤษเลยก่อนหน้านี้เจ้าของสถิติคือรุดฟานิสรอยกับโมซาร่าที่ทำไว้เนี่ยก็คือสี่สิบสี่ประตูนะโดยฟานิสรอยกับโมซาร่าเนี่ยนะเล่นให้กับยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูลตามลำดับเนี่ยเล่นไปถึงห้าสิบสองนัดถึงจะยิงสี่สิบสี่ประตูได้แต่ล่าสุดอีฮาลันด์จากสามสิบเก้านัดแม่งยิงไปสี่สิบห้าลูกแล้วบ้าหรือเปล่าและยังมีสถิติเพิ่มเติมคือเป็นนักเตะคนแรกในพรีเมียร์ลีกนะที่เล่นเกมเยือนและยิงได้ตลอดสี่เกมเยือนแรกของฤดูกาลนะไม่พอนะสถิติได้สามเกมติดต่อกันในเอติฮัดสเตเดียมในรังเหย้าของตัวเองโอ้สถิติเยอะแยะไปหมดนะแถมไม่หนำซ้ำนะยิงซีซั่นเดียวมากที่สุดตลอดกาลให้กับแมนซิตี้แซงหน้าทอมมี่จอห์นสันที่ทำไว้ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสองเก้าโอ้โห สุดๆเออไปเก่งกาจซะแล้วไงเออตีนบวมหมดแล้วนะยิงขนาดนี้มงเมืองหัวบวมนะจำชื่อพ่อชื่อแม่ตัวเองไม่ได้นะฮาแลนด์นะมึงต้องมาพาวมานะเรื่องยิงนะเออแบ่งมาให้พี่ว่าว้าเว่เขายิงมั่งไม่ได้ยิงอยู่คนเดียวเออเดี๋ยวไม่มีใครคบมึงจะบอกให้นะอ้าวมาดูเรื่องไม่ค่อยดีของแมนเชสเตอร์โดเมเจ็ต แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะจ๊ะล่าสุดมาคัสจังหวะนรกแรชฟอร์ด เอ็ม บี เฮ้ยไม่ใช่ชื่อนี้แล้วต้องเปลี่ยนด็อกเตอร์มาคัสจังหวะโคตรดีฟอร์มโคตรฮอตมาให้เจ๊กอดทีแรชฟอร์ด เอ็ม บี อี นะจ๊ะมีการบาดเจ็บรบกวนนะที่โคนขาหนีบนะนะก็คือใกล้ๆกับไข่ดันอะไรแบบเนี้ยนะแล้วก็จะต้องพักเขาบอกว่า สองถึงสาม นัดเลยนะกับช่วงปลายฤดูกาลแบบนี้โดยเอริกเทนฮากเนี่ยให้สัมภาษณ์แบบนี้นะก็ไม่กี่เกมนะฮาก็บอกแล้วว่าสิ่งที่แถลงออกมาเนี่ยฮาก็มองและเจาะรายละเอียดและทีมแพทย์ก็แจ้งฮามาแล้วว่าเราไม่รู้เลยว่าการบาดเจ็บจะมากน้อยแค่ไหนแต่ทีมแพทย์บอกว่าประมาณ สองถึงสาม นัดอะเสียหายมากเลยนะกับการเสียแรชชี่ไปอะเพียงแต่ว่าเขาเริ่มฟื้นฟูสภาพร่างกายตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะหายกลับมาเท่าไหร่สำหรับดาวยิงของเรานะนั่นคือแรชชี่ซึ่งฤดูกาลนี้นะสี่สิบเจ็ดนัดทุกรายการยิงไปยี่สิบแปดประตูกับสิบแอสซิสต์เหลืออีกสองลูกครบสามสิบประตูในทุกรายการจะดำอัดคลิปขอโทษขอเข้ามาแบบแน่นอนไม่ต้องห่วงนะจ๊ะแรชชี่จ๋าทำให้ได้จ้ะอีกสองประตูนะหายไวๆกลับมาไวๆจ้านั่นแปลว่าคืนนี้ที่จะเจอกับเซบีปู เซบีย่าแมนยูเต็ดจะไม่มีด็อกเตอร์แรชชี่แน่นอนนะจ๊ะเอาทีนี้ไปดูอีกเรื่องหนึ่งที่ก็เป็นข่าวกันมาวันสองวันแล้วเรื่องของจมครกตำนานกองหลังที่ดีที่สุดในโลกของพระพี่อภิมือพามาหามนอนไหนไว้พ้นที่มีสับจับกันไม่หารู้สีจำกันไม่ต้องมึงยิงกูเจ็ดลูกจำไว้เลยนะขอให้มึงรู้มึงอยู่ป้าคนเดียวไปเล่นบอลไปภาษาอะไรไปยุโรปไป ลิเวอร์พูลนั่นเองจ้าวันก่อนบอกว่าเวอร์จิลเดอะมองฟานไดเนี่ยเป็นกองหลังที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกเหนือกว่าเนมันยาวิดิชอดีตกัปตันทีมกองหลังเซอร์บิเดเตอร์ของยูไนเต็ดแบบทิ้งไม่เห็นฝุ่นเลยเนี่ยนะทำให้หลายต่อหลายฝ่ายก็ออกมาบอกโอ้โหไอตัวนี้งานไม่หาหาแต่เรื่องให้ฟานไดยิ่งช่วงหลังฟานไดฟอร์มยิ่งไม่ดีอยู่ก่อนนี้ก็มีริโอเฟอร์ดินานด์คู่หูของวิดิชออกมาปกป้องบอกว่าโอ้โหถ้าเกิดมองว่าวิดิชโดนตอเรสเผาใช่ไหมสิบห้านัดที่ตอเรสเจอวิดิชยิงได้แค่สามประตูนะแต่ฟานไดเนี่ยนะสิบสามนัดที่เจอกับแรชฟอร์ดโดนแรชฟอร์ดยิงไปหกประตูนั่นแปลว่าโดนเผาหนักกว่าด้วยนั่นเองนะก็เถียงกันไปเถียงกันมาล่าสุดต้องให้มหาเทพออกโรงจ้ะน้องน้ำตาลเวสบราวน์นะอดีตกองหลังของแมนยูเต็ดนะก็ออกมาบอกว่าอะไรมันมันเหน็บมาจิกใส่จมครกบอกว่าโอ้โหการเปรียบเทียบนักเตะแบบเนี้ยมันใช้ไม่ได้มันไม่ใครเขาทำกันโดยบราวน์เนี่ยบอกแบบนี้ว่าเอางี้นะเจมี่นะฟังน้ำตาลนะน้ำตาลเป็นแฟนยูไนเต็ดนะส่วนเจมี่เนี่ยเป็นแฟนลิเวอร์พูลถูกไหมโอเคล่ะฟานไดเป็นนักเตะที่น่าทึ่งนะเดอะมองในช่วงหลังแม้จะมองบ่อยไปหน่อยก็ตามนะแต่การที่พี่เจมี่เนี่ยนะเอานักเตะอย่างคนที่เล่นอยู่ฟานไดเนี่ยไปเปรียบเทียบกับนักเตะที่เลิกเล่นแล้วอย่างวิดิชเนี่ยมันดูซื่อบื้อไปหน่อยนะพี่นะบอกตรงเลยในช่วงท้ายของอาชีพเนี่ยฟานไดอาจจะเหมือนวิดิชก็ได้แต่กว่าจะถึงตรงนั้นมาอีกนานไงเพราะนั้นอ่ะเราอย่าไปเปรียบเทียบใครเลยวิดิชเนี่ยเป็นกองหลังระดับท็อปมาอย่างยาวนานนะช่วยยูไนเต็ดไว้เยอะมากเป็นผู้เล่นที่ดีมากๆและก็ประสบความสำเร็จเกินกว่าที่จะให้ใครมาเปรียบเทียบได้ง่ายๆนะเล่นลูกกลางอากาศได้ดีไปกับบอลก็ดีมีสมาธิแล้วก็ทุ่มเทเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอนะนี่คือคนที่ทุ่มเทที่สุดในสนามเท่าที่น้องน้ำตาลเคยเจอแล้วก็เป็นคนที่น่ารักที่สุดนอกสนามเท่าที่น้องน้ำตาลเคยเจอเช่นเดียวกันนะก็โดนเข้าไปอีกจึกหนึ่งสำหรับจมครกนะจ๊ะเข้าข่ายเลยงานไม่หา หาแต่เรื่องฟานไดก็คงงงหารถทัวร์มาให้กูทำไมเนี่ยกูยิ่งช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีอยู่ด้วยหลังๆแล้วป้องกันด้วยสายตาเป็นหลักนะเอาอีกหนึ่งข่าวที่เมื่อคืนเขาเล่นกันเป็น breaking news ซึ่งมันก็ไม่ breaking แล้วล่ะเพราะว่าเขารู้กันมานานแล้วว่าพี่ๆลิเวอร์พูลนะถอนสมอจากการไล่ล่าชื่อของเฮจูจูดเบลลิงแฮมกองกลางทีมชาติอังกฤษของบรูเซียดอร์ทมุนด์เรียบร้อยนะจ๊ะบอกว่าเงินไม่พออะไรเงี้ยแล้วก็สำคัญที่สุดนะลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้านะทำให้น้องจูดอาจจะไม่อยากย้ายมาที่แอนฟิลด์นั่นเองโดยเทเลกราฟสื่ออังกฤษเนี่ยรายงานเนี่ยฟังหูไว้หูได้เลยค่อนข้างเชื่อถือได้บอกว่าลิเวอร์พูลล้มเลิกการไล่ล่าจูดเบลลิงแฮมเรียบร้อยและเบนเข็มไปหากองกลางรายอื่นแทนนะโดยชื่อที่ขึ้นมาเนี่ยนะก็จะมีเมสันเมาท์คอนเนอร์กาลาเกอร์เนี่ยสองคนนี้จากเชลซีถูกไหมมอยเซสไคเซโดจากไบรตันนะอลิซิสแม็กลิสเตอร์นี่กับไบรตันแชมป์โลกกับอาเจนด้วยยูริตินมันส์ของเลสเตอร์นะจ๊ะรันกาเฟนเบิร์ชของบาเยิร์นแล้วก็มาดุสนูเนสของวูฟนั่นเองนะโดยที่ลิเวอร์พูลถอนตัวเพราะว่าค่าตัวของจูดเนี่ยดอร์ทมุนด์เขาตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยสิบห้าล้านปอนด์ซึ่งลิเวอร์พูลก็บอกเป็นสั้นๆที่เจ๊ดำชอบพูดมีแค่คนเดียวที่ซื้อได้นั่นก็คือพ่อมึง <laughs> ไม่ใช่ก็คือมาดริดซิตี้เชลซีแมนยูไนเต็ดเขามีตังจ่ายแต่ว่าลิเวอร์พูลไม่ไหวสู้ไม่ได้นั่นเองนะซึ่งสื่ออย่าง The Times นะ The Athletic แล้วก็ The Guardian ก็รายงานข่าวนี้เช่นเดียวกันเพราะนั้นก็ต้องเบนเข็มจ้ะเพราะว่าเนี่ยถ้าซื้อหนึ่งร้อยสิบห้าล้านปอนด์เนี่ยสู้แบ่งเป็นสักห้าสิบกับหกสิบได้สองคนอาจจะ work กว่านะเอาไปดูกันที่ตำนานกองกลางไดนาโมของพิพรีลิเวอร์พูลนะจะอย่างสตีเวนเจอราร์ดกุนซือที่ว่างงานอยู่ตอนนี้นะเขาบอกว่าตอนนี้โอ้โหหลายต่อหลายทีมติดต่อย้ายเข้าไปคุมทีมทั้งสโมสรทั้งทีมชาติเยอะแยะไปหมดแต่ยังไม่ตกล่องปล่องชิ้นกับใครนะอยากจะดูแลครอบครัวไปก่อนช่วงนี้ขอว่างงานก่อนนะโดยเจอราร์ดให้สัมภาษณ์แบบนี้หลังจากตกเป็นข่าวกับหลายทีมลีดส์ยูไนเต็ดนี่ก็เคยจีบเขาเซาท์แฮมป์ตันก็ใช่ทีมชาติโปแลนด์ก็เคยมีข่าวนะจ๊ะเจอราร์ดบอกไปนึงว่าโอ้ ทุกคนเนาะโอ้อยากจะให้เจอราร์ดคุมทีมใช่ไหมแต่วิลล่าเองเนี่ยก็ให้โอกาสเจอในพรีเมียร์ลีกนะถูกไหมช่วงแรกเนี่ยเออเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยอ่ะหลังจากนั้นน่ะเราก็อยู่รอดปลอดภัยมาได้เพียงแต่ว่าตอนที่เจอออกมาก็อย่างที่ทุกคนรู้นั่นแหละเจอก็วิเคราะห์ตัวเองใช่ไหมว่าเออสุดท้ายแล้วอ่ะเจิดเจิดพลาดอะไรอ่ะนะนั่นแหละต้องมาพลาดปุ๊บก็ต้องปรับให้เป็นจุดแข็งเพื่อต่อยอดความสำเร็จในอนาคตให้ได้เราต้องเริ่มกันใหม่นะอดทนก็แล้วกันนะแต่ตอนนี้เออเจิดอะได้รับข้อเสนอเยอะมากเลยจากทั้งสโมสรทีมชาติเพียบไปหมดเลยตั้งแต่ออกจากวิลล่าคาเฟ่มาอยู่พระรามเก้าคาเฟ่โอ้โหเจิดหยอกเจิดหยอกเออนั่นแหละมีโอกาสเยอะแยะเลยลีกต่างประเทศก็มีแต่ตอนนี้เจิดบอกว่ามันยังไม่ใช่อ่ะมันบ่แม่นอ่ะเจิดรับบ่ได้อ่ะนั่นแหละเจิดกำลังสนุกกับการเป็นคนขับรถแกร็บคาร์อูเบอร์ให้ลูกของเจิดอยู่อ่ะตามนี้นะโอ้ อ่านั่นคือสตีเวนเจอราร์ดพูดถึงโอกาสที่จะไปคุมทีมอื่นๆของตัวเองไม่รู้พูดหรือขิงก็ไม่แน่ใจนะเอาไปดูกันที่เรื่องราวของเฟเดริโก วาลเวเดกองกลางทีมชาติอุรุกวัยของมาดริดที่มีปัญหาไปชกหน้าไอ้ทางด้านของใบหน้าของอ่าเบียเรอัลในก่อนหน้านี้เจ๊ดำเคยเซาซีให้ฟังนะล่าสุดดาบิดอาราบากองหลังเพื่อนร่วมทีมของวาลเวเดก็ออกมาบอกว่ายืนยันเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่มาดริดหนุนหลังและสนับสนุนในทุกกรณีของวาลเวเดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นั่นเองนะโดยอาราบาให้สัมภาษณ์แบบนี้นะบอกว่าทุกคนที่นี่จะสนับสนุน น้องเด้นะคือโฟกัสกับเกมไปก่อนก็แล้วกันนะพูดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้เพียงแต่ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้พวกเราที่มาดริดจะคอยช่วยเหลือเขาเองนะสำหรับน้องเด้นะกับเรื่องนี้อ่านั่นคือเรื่องราวของเพื่อนๆมาดริดนะจ๊ะแต่ทีนี้เนี่ยก็ต้องรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับอเล็กซ์ไบน่าก็ปฏิเสธแล้วบอกก็ไม่เคยพูดจาแล้วก็ล้วงครอบครัวของวาเวเด้แต่อย่างใดส่วนตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเพราะมีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นนะไว้จะตามให้แล้วกันว่าจะจบตรงไหนสำหรับเรื่องนี้นะเอาปิดท้ายกันด้วยเรื่องราวของยูเวนตุสมาลายนะจ๊ะแม็กซ์อเลกีคนซื้อคนเก่งของยูเว่ออกมายืนยันแล้วว่าปอลป็อกบาซาลอนบาร์เบอร์มิดฟิลเดอร์กองกลางตัวตัดผมไปซะไปเดี๋ยวกูถีบหงายท้องหงายไส้ที่ย้ายกลับจากยูไนเต็ดหลังมายืมตัวอยู่กับยูไนเต็ดหกฤดูกาลด้วยค่ายืมแปดสิบเก้าล้านปอนด์กลับไปอยู่ยูเว่ฟรีๆล่าสุดเพิ่งลงเล่นไปสามสิบกว่านาทีตั้งแต่ย้ายกลับไปเนี่ยนะจนข้ามมาปีใหม่นี่เดือนเมษาแล้วนะเจ็บหัวเข่าพักยาวมาเนี่ยอเลกรีก็บอกว่าตอนนี้เขาพร้อมจะกลับมามีชื่อในทีมอีกครั้งนะนะโดยแม็กซ์อเลกรีเตรียมจะส่งป็อกบาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสำรองหรือเป็นตัวจริงเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนในยูโรปาลีกคืนนี้นั่นเองนะอเลกรีสัมภาษณ์แบบนี้นะบอกว่าอ๋อป็อกบาเหรอกรีบอกเลยว่าเรามีความสุขกับเขานะอาการเขาดีขึ้นก็หวังว่าเขาจะพร้อมกับเกมกับลิสบอนนั่นเองนะแต่น่าจะเริ่มต้นจากการเป็นตัวสำรองแหละคงไม่ฟิตปึงฟิตปังมากนะนั่นคือข่าวดีของยูเว่และข่าวดีของป็อกบาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจรอลุ้นคืนนี้ว่าจะได้เล่นสักกี่นาทีสำหรับปอลป็อกบานะจ๊ะไปซะไปเดี๋ยวกูถีบเงินทองไงซะไปและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันพฤหัสวันสงกรานต์แบบนี้ก็สวัสดีปีใหม่ไทยกันอีกรอบกันแล้วกันนะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามเจ๊ดำไว้ทุกช่องทางเลยนะพวกแกขอบคุณมากๆแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok ไอ จี ไลน์ แอด แอด Jdumofficial ก็ add มาสั่งซื้อเจ๊ดำได้ตัวละสามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีทั่วประเทศนะจ๊ะอีหอยหลอดนะมาอุดหนุนกันได้นะเอาเหมือนเดิมอวยพรกันแบบนี้นะจ๊ะต่อให้เป็นปีใหม่ไทยปีใหม่จีนปีใหม่สากลอะไรก็แล้วแต่ขอให้ทุกคนมีความสุขสัปดาห์นี้ได้กลับไปเจอคนที่รักกลับไปอยู่ที่บ้านกลับไปพักผ่อนก่อนจะกลับมาลุยชีวิตกันต่อก็ขอให้มีความสุขมากๆชาร์จแบตให้เต็มที่เรื่องยากๆเรื่องเซ็งๆเรื่องแย่ๆเรื่องน้อยๆพักไว้ก่อนเก็บเกี่ยวความสุขกลับมาแล้วเดี๋ยวมาลุยชีวิตกันต่อก็แล้วกันขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่นะกับเรื่องเล่าเซ้าซี้ส่วนวันนี้
พอความชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้น
ไปเว้ย